อยู่ๆมันก็แบบมีความรู้สึกว่า เวลามันก้มลงเนี่ยเหมือนมันมีก้อนอะไรอยู่เนาะ เราคิดไปต่างๆนานาฉันจะเป็นนั้นไหมอันนี้ไหมอะไรแบบเนี้ยมันไม่ดีต่อสุขภาพจิตเรา พี่ชื่อพี่ตุ๋มนะคะพี่ตุ๋มอายุ65ปีตอนนี้อยู่ที่โคราชนะคะนครราชสีมาเปิดร้านคาเฟ่เล็กๆอยู่สนามกีฬา80พรรษาก็ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันอยู่ๆมันก็แบบมีความรู้สึกว่า เวลามันก้มลงเนี่ยเหมือนมันมีก้อนอะไรอยู่เนาะเริ่มเจ็บชายโครงถึงไม่ถึงขนาดเจ็บมากนะแต่มันงอเข่าแบบเนี้ยมันเหมือนมีก้อนอะไรตรงนี้ไม่ค่อยถ่ายแล้วก็กินเข้าไปแล้วมันจุกๆมันเหมือนกับมันไม่ย่อยทำอะไรมันก็ไม่สะดวกเนาะไปทำอะไรก็อู้มันเจ็บตรงนี้เนาะมันไม่ดีต่อสุขภาพจิตเราเราคิดไปต่างๆนานาฉันจะเป็นนั้นไหมอันนี้ไหมอะไรแบบเนี้ยมันก็เครียดมันก็ทุกข์ก็กลัวเป็นมะเร็งตับ มันเป็นแล้วมันก็รักษาไม่ได้นะคะเป็นที่ตับ โฆษณาในเฟซเป็นคลิปรีวิวตัดสินใจซื้อเลยเรามีอาการอยู่แล้วใช่ไหมเราก็ซื้อเลยเราบอกว่ามันรู้สึกดีขึ้นว่ะมันโล่งๆมันไม่อึดอัดเรามาถูกทางแล้วเราน่าจะสั่งมาอีกแล้วก็ กินมันเรื่อยๆนะมันน่าจะหายเลยไม่เจ็บแล้วค่ะไม่เจ็บแล้วเนี่ยบอกเลยไม่เจ็บเลยดีใจแล้วก็เนี่ยมันขึ้นได้ แต่ก่อนก็เหมือนมันมีอะไรอยู่ในนี้นะเนาะเดี๋ยวนี้ไม่หายแล้วแต่ก็กินอันนี้ด้วย กินมันเหมือนกับว่าบำรุงมันไว้ไม่ให้มันมากลับมาอีกอะไรแบบนี้เนาะ ปกติแล้ว นอนหลับดีค่ะคือ3 ทุ่มก็ไปแล้วค่ะตื่นมามีแรงทำงานแล้วก็ตื่นเป็นเวลาถ่ายเป็นเวลาเข้าไปในสวนปลูกอยากปลูกอะไรก็ปลูกเมื่อก่อนไม่อยากทำเพราะว่ามันร่างกายมันไม่ไหวเดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้น ไม่แพงหรอกค่ะเพราะอะไรถึงไม่แพงเพราะกินแล้วมันหาย <laughs> พอกินแล้วมันดีขึ้นมันทำให้เราสบายตัวขึ้นเราสั่งครั้งแรกถ้าเรามันไม่ดีขึ้นเราก็ไม่กินต่อแค่นั้นเองแต่มันชัวร์นะมันดีขึ้นอยู่แล้วถ้ารู้จักนะไม่ต้องรอให้มันเป็นนะคือเราบำรุงมันไว้ก่อนถ้าเราทำได้มันจะดีใครที่มีอาการเหมือนพี่นะคะก็ให้ทดลองสั่งซื้อมาของแรกแล้วก็มาลองดูเพราะว่าอาการเจ็บชายโครงดีขึ้นแล้วขับถ่ายก็ดีขึ้น
เบต้าลีฟโปรพลัสกล่องนี้ครับ พอได้ทานสักพักเนี่ยผมรู้สึกว่ามันดีขึ้นครับ อาการแน่นท้อง อาการอ่อนเพลีย ไม่แห้งตื่นมาเนี่ยสดชื่นครับกระปรี้กระเปร่าขึ้นทำงานต่อเนื่องเล่นคอนเสิร์ตได้เต็มที่เลย ไม่มีอาการเหมือนเดิมเลยครับ ใครที่มีอาการใกล้เคียงกับผมนะครับ อย่ารอให้มันหนักกว่านี้นะครับ ผมกล้าพูดเลยว่าเบต้าลีฟโปรพลัสเนี่ยผมลองแล้วได้ผลจริงๆครับ ผมลิฟสุพจน์จันเจริญเลือกเบต้าลีฟโปรพลัสครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ Beta Leaf Pro Plus สามารถติดต่อสอบถามแล้วก็สั่งซื้อเข้ามาได้เลยครับ จะมีผู้เชี่ยวชาญคอยดูแล แล้วก็คอยให้คำปรึกษาฟรีตลอดการทานของคุณครับ